เอาใจสาย ฟอร์ดเรนเจอร์ สี่ ประตูยกสูงนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาให้เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนงวดเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ไม่มีเครดิตก็ออกรถศูนย์บาทอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าคันนี้เรามีอะไรมาให้บ้างนะครับผมก็ตัวรถนะครับผมตัวนี้เป็นสีเทาตัดดำนะครับผมเนี่ยชุดแต่งรอบคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะครับกระจังหน้า แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับผมตัวนี้ก็เป็นหลอดไฟหน้าฮาโลเจนนะครับอ่ะในส่วนของด้านข้างเนี่ยมาดูกันต่อเลยนะครับซุ้มล้อนะครับผมอ่ะยางบิสโตนขอบ สิบแปด นะครับผมตัวนี้แล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะครับบันไดข้างมีมาครบเลยอ่ะมาดูด้านหลังนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับเนี่ยก็มีอ่าครอบฝาท้ายนะครับกันชนท้าย roll bar ด้านหลังเป็นเหล็กนะครับผมแล้วก็เนี่ยนะครับผม แม็กไลเนอร์ของเดิมโรงงานนะครับบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอน ในส่วนของภายในนะครับตัวนี้ก็คุมโทนดำนะครับเลขไมล์เพียง แปดหมื่นห้าพัน โล เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับตัวนี้ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไฟฟ้าไปด้วย ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า สมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการครับ